เอาอีกรอบนึงอ่ะไป
ถ่ายรูป
เอาไปเลยด้วยเอากลับบ้านเลยนะ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป เดี๋ยวไม่ต้องยิ้มผมถ่ายไนกี้
ขอได้ปะขอได้ปะ ขอได้ปะอ๋อ ไนกี้ไนกี้
ไนกี้ไนกี้ ไนกี้วักเหรอ
ไนกี้ วันนี้จะยิงกี่ลูกครับ วันนี้พ่อยิงกี่ลูกกรี๊ดหน่อยกรี๊ดเลยสอง ไม่ยอมแพ้ใคร สัมภาษณ์อะไร
กินว่าไนกี้กินว่า
กินนะ นี่เดี๋ยวใครดูนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการเฉลยความจริงไนกี้พี่โอมหล่อไหมหล่อไหมหล่อ ขี้เหร่ไหม ขี้เหร่ไหมขี้เหร่ เชียร์ดีกว่า
เฮ้ยโอมไปสัมภาษณ์ให้หน่อยดิ
สัมภาษณ์หลังเกมไหม ไปขึ้นรถกับแม่ไหม ไปขึ้นรถเตะบอลไงดูบอลในรถด้วยเอาไหมเอาไหม ไปไปกับแม่นะ นี่ เดี๋ยวพ่อไปเตะบอลชนะไหมเตะบอลชนะไหมชนะไหมได้ตังค์ไหม ได้ตังค์นะ โอ้มันรู้ว่า ก็รู้แน่ ไปขึ้นรถกับแม่แม่พาไปแข่งบอล
ไปส่งถึงรถเลย
แพ้ใครแพ้ได้ยังแพ้ดีอยู่